ได้มีโอกาสรับธรรมะโดยตรงจากพ่อแม่ครูอาจารย์หลายองค์เช่นหลวงปู่ดุลหลวงปู่เทศหลวงตามหาบัวหลวงพ่อพุธก็อีกเยอะแยะ จากการปฏิบัติตามแนวทางที่ท่านพาดำเนินได้ผลทางจิตมาเป็นลำดับแม้ไม่มากนักแต่ก็ทำให้ทุกข์น้อยลงจิตมีภูมิต้านทานต่อสิ่งที่กระทบมากขึ้น แนวทางที่ท่านสอนนั้นท่านไม่เคยแยกให้เห็นว่าคำสอนใดเป็นของพระพุทธองค์คำสอนใดไม่ใช่และไม่ให้ปฏิบัติตามส่วนธรรมวินัยนั้นท่านก็ยังคงรักษาปฏิโมกข์สองร้อยยี่สิบเจ็ดมาโดยตลอดดูฐานิยบูชาปีสองห้าห้าหกหน้ายี่สิบหกนี่เขาก็ไปส่ง หนังสือครูอาจารย์เข้ามาครูอาจารย์เขาก็เขียนนะ เนี่ยหัวใจของการปฏิบัติธรรมมันอยู่ที่ศีลคฤหัสถ์ทั่วไปก็ศีลห้าแม่ชีก็ศีลแปดแม่ชีก็ไม่มีมีแต่อุบาสิกาและศีลแปดจริงๆก็เป็นอุโบสถแปดประการที่พระเจ้าตรัสไว้สามเณรศีลสิบพระมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดหายไป สองพัน กว่าข้อพระจริงๆมีศีลมากกว่า สองพันสี่ร้อย ข้อนี่คือความไม่รู้ของพระเราจริงๆและนี่ก็ยังเป็นอีกเยอะนี่ขนาดครูบาอาจารย์มีชื่อเสียงก็ยังยืนยันว่าพระมีศีลทั้งหมดแค่สองร้อยยี่สิบเจ็ดตามที่ตัวเองสวดสวดแค่ไหนก็คิดว่าศีลมีแค่นั้นลองขึ้นศีลสามกลุ่มให้โยมก็ดูนะว่าสิกขาบทเนี่ยมีสามกลุ่มกลุ่มแรกเรียกว่าสัมปันนศีลาศีลกลุ่มนี้จะบัญญัติในเรื่องของเดรัจฉานวิชาไว้เยอะมากเลย ถ้าศีลกลุ่มนี้ไม่มีเนี่ยพวกที่ปลุกเสกดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ทำน้ำมนต์พวกนี้ ไม่มีความผิดอะไรไปปรับก็ได้เลยเพราะว่าศีลตรงนี้อยู่ในกลุ่มนี้ กลุ่มที่สองเรียกว่าสัมปันนปาติโมกขาปาติโมกขาสังวรสังวุตตาจะมีหนึ่งร้อยห้าสิบข้อที่พระเจ้าตรัสไว้ศีลอันนี้เป็นศีลอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ แล้วก็พระองค์เนี่ย เป็นผู้ที่บัญญัติตรงนี้ขึ้นมาว่าพระอริยบุคคลจะเป็นผู้มีศีลมั่นคงและยั่งยืนในศีลกลุ่มนี้แต่ส่วนใหญ่ศีลกลุ่มนี้เราก็ได้แต่นั่งสวดกัน แต่ไม่ได้ทำตามเช่นในเรื่องของการรับเงินทองก็อยู่ในศีลปฏิโมกข์แต่เราก็ไม่เห็นทำตามกันพระก็เป็นจำนวนมากก็รับเงินทองโดยตรงอย่างนี้ ศีลกลุ่มนี้มีในเรื่องของการขุดดินการพรากของเขียวซึ่งเราก็ ละเลยกันอีกเหมือนกันเพราะนั้นก็จะมีศีลกลุ่มนี้แล้วก็ศีลกลุ่มนี้ก็ยังมีเรื่องของการฉันมื้อเดียว ที่ห้ามว่าอันหนึ่งภิกษุใดฉันเสร็จห้ามเสียแล้วเคี้ยวก็ดีฉันก็ดีซึ่งของเคี้ยวก็ดีของฉันก็ดีอันไม่ใช่เดนเป็นปาจิตตี อันนี้ก็เป็นศีลกลุ่มนี้ที่เห็นว่าก็ท่องกันแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามการปฏิบัติสำคัญกว่าเราประพฤติตามปฏิบัติตามนั้นพระปฏิบัติก็ต้องอย่างนี้ทำตามไม่ใช่ว่านั่งท่องอย่างเดียวแล้วก็ศีลกลุ่มที่สามก็คืออาจารโคจรสัมปันนะก็คือศีลที่ว่าด้วยมารยาทและโคจร มีมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ข้อ นี่คือสิ่งที่เราไม่เคยทราบมาก่อนเหมือนกันแล้วเขาก็ ทราบแค่นี้ที่อาตมาไปบรรยายให้พระที่สุรินทร์เจ็ดร้อยรูปบุรีรัมย์สี่ร้อยถ้ำดาวเขาแก้วอีกสี่ร้อยพระทุกรูปก็บอกว่าตัวเองมีศีลแค่สองร้อยยี่สิบเจ็ด เห็นไหมเราไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยครูบาอาจารย์ แต่ละท่านตรงนี้ก็ มีแค่นี้เหมือนกัน แล้วก็มาสอนญาติโยมญาติโยมก็รู้แค่นี้โดยที่ไม่นำเอาคำศาสดามาเปิดเผยแล้วก็ก็บอกว่าเมื่อได้ศึกษาแนวทางของวัดนาป่าพงทำให้โยมสับสนว่าทำไมผู้ปฏิบัติธรรมจึงมีความเห็นขัดแย้งกันกลายเป็นอันนี้เป็นแนวทางวัดนาป่าพงไม่เกี่ยวอีกเขาไม่ทราบเลยว่านี่เป็นคำสอนศาสดาของเขาแท้ๆเราเนี่ยเพียงแต่เอาคำสอนศาสดาเนี่ยมาเปิดเผยให้เขาได้ทราบว่าศาสดาเนี่ยเคยตรัสอะไรไว้ ถ้าธรรมะเป็นสัจธรรมต้องอยู่เหนือความขัดแย้งถูกต้องเลยเนี่ย ต้องไม่มีความขัดแย้งและความขัดแย้งเกิดขึ้นเพราะแต่ละท่านน่ะไม่ใช้คำศาสดาแค่นั้นเองเรายึดสายวัดป่าอ้าวแล้วพวกนั้นน่ะธรรมกายเขายึดมาเขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่สนใจสายวัดป่าเหมือนกันอาตมาเคยเข้าธรรมกายอยู่สามปีสมัยเป็นนักเรียนพวกนั้นก็บอกเบอร์สองเบอร์สามของธรรมกายตอนนั้นเราเป็นนักเรียนในร้อยเราก็พานักเรียนไปอบรมก็บอกโอ้ย พระวัดป่าอยู่แต่ในป่าได้อะไรก็สองสำนักนี้ก็อัดกัน ก็ต่างคนต่างก็ยึดอาจารย์ของตัวเองอ่าท่านก็ยึด หลวงปู่มั่นไปท่านก็ยึดหลวงพ่อสดไปอย่างนี้เพราะนั้นเนี่ยแหละทำไมเราไม่พูดถึงพระพุทธเจ้าเพราะนั้นวัดนาป่าพงกำลังพูดถึงพระศาสดาศาสดาพูดอะไร ศาสดาเคยสอนอะไรอย่างเนี้ย